ศัพท์สอนรวย
เรียบร้อยจ่ายค่าบัตรเครดิตง่ายนิดเดียว เฮ้ย เป็นไรวะ อกหักอะแต่ยังไงก็ต้องจ่ายหนี้ค่าบัตรเครดิตนะเว้ย โดนค่าปรับมาหรือไม่รู้ด้วยนะหรือแนะนำถูกต้องแล้วใช่ไหมครับพี่จอย
โอ้โห พูดอีกก็ถูกอีกค่ะ ถึงจะอกหักรักคุดยังไงก็ตามนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรามีหนี้หรือว่า debt จากบัตรเครดิตแล้วก็ต้องรีบชำระให้ตรงตามกำหนดเวลาค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็เลยเวลาไปแล้วเสียดอกเบี้ยอานเลยค่ะ ทุกวันนี้มีคนเป็นหนี้จากการใช้บัตรเครดิต แต่ถ้าหากว่าถึงกำหนดเวลาการชำระแล้วเราก็จะต้องชำระหนี้ให้ตรงต่อเวลาค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะโดนดอกเบี้ย หรือในบางเงื่อนไขอาจจะต้องเสียค่าปรับเพิ่มด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเงินที่เราไม่ควรจะเสียค่ะ ถ้าใครมีหนี้บัตรเครดิตก็ควรจะชำระให้ตรงตามกำหนดเวลานะคะ เพราะว่าจะเป็นการสร้างเครดิตที่ดีให้กับตัวเราเอง แถมบัตรเครดิตสมัยนี้ก็แข่งขันกันมีทั้งโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษต่างๆ ให้ลูกค้ามากมาย ถ้าเรารู้จักชำระเงินให้ตรงตามกำหนดเวลา ก็จะเป็นการสร้างวินัยทางการเงินด้วยนะคะทำให้เรารู้จักบริหารเงิน แล้วก็รวยรวยรวยรับเศรษฐกิจอาเซียนได้ไม่ยากเลยค่ะติดตามชมศัพท์สอนรวยได้ทุกวันอังคารและพุธนะคะ ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ